ปลาเยอะบ่ ไส ไสปลานะ โอ้ ได้อยู่ สาธุ ตัวใหญ่ๆ อยู่นะเนี่ย โอ้ ปลานะ พอได้ปิ้ง พอได้ปิ้ง <laughs> เก่งแท้วะ คือเก่งแท้วะ ได้ปลา ไปเอาอันนั้นมา
อะไร
มีดมาขัว มีดมาขัว เอามีด เอามีดมา ปลาขาวแม่น้ำโขง เพิ่นไปแต่เช้าเลย ล้างออกหลายๆ น้ำ เขาบ่มีทราย วางนั่นแหละ ปลาขาวนี่ ล้างหลายๆ น้ำ
ตายบนเนื้อปลา
เทลงก่อนแล้วค่อยเอาขัวแล้วค่อยใส่
ไม่เดี๋ยวให้
พอได้อยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่
ฮะ ตัวนี้มันมองเลย
<laughs> นี่ตัวนี้คือเป็นตามันดีเนาะ เป็นตาปิ้งแซ่บเนาะ
<laughs> ตัวนี้มันมองเลย
เป็นตาปิ้งแซ่บ เป็นตาปิ้งแซ่บ เอา จับ